นายนฤชาโคสาศรีวิไลผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬประชุมคณะกรรมการและคณะทำงาน โครงการแก้ไขปัญหาช้างป่าออกนอกพื้นที่อย่างยั่งยืน โดยมีตัวแทนจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 10 อุดรธานี ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัด ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในอำเภอทุกอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตท้องที่ หลังมีปัญหาช้างป่าจากภูวัวออกมาหากินใกล้กับชุมชน และทำลายพืชผลทางการเกษตร ทั้งสวนกล้วย สวนไผ่ ไร่สับปะรด 3 อำเภอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอบุ่งคล้า บึงโขงหลง และอำเภอเซกา โดยเฉพาะในช่วงหน้าแล้งช่วงนี้ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษครับ ผลการหารือที่ประชุมมีมติให้แต่งตั้งคณะทำงานชุดใหม่ขึ้นมา และแต่งตั้งคณะทำงานในระดับอำเภอ เพื่อขับเคลื่อนและเร่งผลักดันช้างออกนอกพื้นที่ โดยคณะทำงานระดับอำเภอได้จัดทำแผนแก้ปัญหาช้างป่า ก่อนที่จะนำเสนอคณะกรรมการชุดใหญ่ครับ โดยการประชุมครั้งนี้ก็มีตัวแทนชาวบ้านเข้าร่วมด้วยครับ ชาวบ้านบอกว่าที่ผ่านมาเขาไปทดลองเลี้ยงผึ้งโพรง ภายในสวนยางพารา บ้านทุ่งไทรจก ตำบลบ้านต้องอำเภอเซกา ห่างจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวแค่ 500 เมตรเท่านั้นนะครับเนี่ยฮะและมักจะเจอช้างป่าลงมาทำลายพืชผลการเกษตร ปรากฏว่าผลจากการทดลองนะครับ พอช้างป่าไปเจอกับฝูงผึ้งที่แตกรัง ถอยหนีทันทีเลยครับ สอดคล้องกับข้อมูลของเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงจังหวัดเลย ที่ให้ความรู้ก็พบว่าแม้ผึ้งจะไม่สามารถจะต่อยช้างได้โดยตรง แต่พฤติกรรมของช้างเนี่ยเป็นสัตว์ที่กลัวแมลงมากครับ เวลาถูกผึ้งไต่ตอมไม่สามารถใช้หางปัดไล่ได้ เพราะเคลื่อนไหวได้ช้าจำเป็นต้องใช้หูในการตวัดไล่แมลง และมันสร้างความรำคาญให้กับช้างสุดท้ายแล้วช้างก็หนีไปครับ